สวัสดีครับที่ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟัง JBL Live Beam 3 นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังที่มีหน้าจอแต่ว่าข้างในนั้นก็เรียกได้ว่ามีหน้าตาที่สวยงามมากๆแบบนี้นั่นเองครับ หูฟังรุ่นนี้มีจุดเด่นในเรื่องของการใช้งานที่เรียกได้ว่าเรียบง่ายมากๆนะครับ แต่มันจะใช้งานอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่การแกะกล่องแล้วก็ซอฟต์แวร์กันเลยครับ ครับตอนนี้เรามาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ JBL Live Beam 3 นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ โดยหูฟังตระกูล Live Beam นะครับ แล้วก็ตระกูล Live ต่างๆ นั้นจะมีหน้าจอนั่นเองครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะมีเรื่องของ ข้างในนะครับ ซึ่งเป็นตัวของนี่เป็นตัวหูฟังนะครับ จุกนะครับจะล้อมรอบอยู่ทางด้านข้างแบบนี้นั่นเองแล้วก็ข้างในนี้นะครับก็จะมีนี่ครับเป็นสายชาร์จแล้วก็คู่มือมาให้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันให้มาแบบครบครันนะครับสำหรับในส่วนนี้นี่เดี๋ยวเราแกะเลยนะครับ ข้างในตรงนี้นะครับก็จะมีนี่ครับสายชาร์จแล้วก็คู่มือต่างๆในการใช้งานนะครับ ก็ไม่ได้มีความซับซ้อนแต่อย่างใดโอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของดีไซน์กันนะครับว่า JBL Live Beam ตัวนี้นั้นมีดีอย่างไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ มันจะมีการบอกว่า หูฟังนั้นหลับอยู่นะครับ ก็เสียบชาร์จให้มันสัก10วินาที หูฟังก็จะติดขึ้นมาแล้วครับ สำหรับในตัวของดีไซน์หูฟังนะครับ JBL Live Beam 3 นะครับ ที่จริงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตก็คือบอกไปเลยนะครับ ตั้งแต่ในด้านตัวถังเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ทั้งตัวของรุ่น Live Beam นะครับ หรือว่า Live Bud แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Live Flex นะครับก็จะมีหน้าจอเหมือนกันนะครับ หน้าจอของตัวนี้ก็เรียกว่ามีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่ประมาณนึง แต่ถ้าถามว่าเมื่อเทียบกับรุ่นพี่อย่างตัวของ Tune Pro นั้นน่ะก็มีขนาดที่ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ตัวเคสนะครับก็มีความหนาอยู่ประมาณนึงนะครับ แบบนี้แล้วก็มีตัวร้อยนะครับ เพื่อจะของคอได้นะครับ เพราะว่าหน้าจออย่างนี้ก็ต้องโชว์ของสักหน่อยใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเรื่องของช่องเสียบชาร์จนะครับ ตัวนี้ข่าวดีนะครับ ก็คาดว่าน่าจะรองรับ wireless charge ด้วย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะมีการชื่อบอกชื่อรุ่นนะครับ ก็คือตัวนี้คือ Live Beam 3 แน่นอนครับ เราก็ต้องพูดถึงหน้าจอนะครับ หน้าจอของมันนั้นเป็นระบบ Touch Screen ซึ่งมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ 1 สามารถปรับ Equalizer นะครับ 2 ปรับตั้งจับเวลา timer นะครับ 3 ปรับความสว่าง นะครับบางทีก็จะไม่ไปบ้างไม่ไปบ้างอันนี้คือ voice wallpaper นะครับ แล้วก็สามารถปรับเรื่องของ voice wave ก็คือฟีเจอร์ให้เสียงนั้น มีการ ได้ยินนะครับ แล้วก็รวมไปถึง ระบบ auto แบบที่จะเป็นเล่นและหยุดเพลงอัตโนมัติ เวลาที่ใส่ไม่ใส่นะครับ แจ้งเตือนแล้วก็ preview message นะครับ ค้นหาหูฟัง ทำเป็นไฟฉายได้นะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ รวมถึงตั้งค่าภาษา แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการเล่นเพลง หยุดเพลงหรือว่าการเลื่อนเพลงนะครับ ปรับเลเวลหูฟัง ปรับเรื่องของ ambient นะครับ ว่าจะเอาแบบไหน แล้วก็ Spatial Audio นะครับ คือเสียงรอบทิศจะเอาเป็นแบบภาพยนตร์เพลง หรือว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับ แล้วก็ Equalizer กลับมาที่เดิมครับ สำหรับในการเปิดหูฟัง เปิดง่ายๆนี้ก็จะเจอตัวหูฟังครับ หูฟังนั้นก็เป็นแบบทรงเหมือนกับถั่ว แต่เป็นก้านออกมาแบบนี้นะครับ มีไฟสถานะ แล้วก็มีขั้วชาร์จนะครับ พร้อมกับ ตัวของ ลำโพงนะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนนะครับ อยู่ 1 2 ประมาณ 3 4 3 ตัวครับ 3 ตัวในข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันนั่นเองครับ พอวางเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการชาร์จโดยทันทีนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้งานง่าย เดี๋ยวเรามาดูกับแอปพลิเคชันตัว JBL กันครับ สำหรับแอปพลิเคชันควบคุมนะครับ มีชื่อว่า JBL Headphone ครับ ตอนนี้เราเปิดปุ๊บเนี่ยเพื่อจะทำให้หูฟังนั้นสามารถที่จะเข้าไปควบคุมนะครับได้ อย่างเช่นเราลองสวมใส่นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้หรือว่าจะถอดออกมาก็ได้นะครับ ฟีเจอร์นะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้แตกต่างจากตัวของเคสเลยนะครับ แค่มันจะเพิ่มในเรื่องของ Smart Case Setting ซึ่งเราสามารถปรับในเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับ สามารถที่จะเลือก wallpaper นะครับ ที่จะเปลี่ยนเข้าไปข้างในได้นะครับ เช่นเราต้องการเปลี่ยนรูปหรือว่าต้องการเพิ่มรูปอ่ะสมมุติว่าเราต้องการ เปลี่ยนรูปนะครับ เพราะว่าเพิ่มรูปไม่ได้แล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกรูปจากอัลบั้มของมือถือของเราได้เลยนะครับ ว่าต้องการเอารูปอะไรมาใส่นะครับ สมมุติว่าเอ้ยผมไม่อยากเอารูปเบอร์เกอร์นั้นแล้วอะ ผมว่ารูปนี้ดีกว่า กุ้งเนยนี่ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกนะครับ แล้วก็ซูมได้นิดๆหน่อยๆเพื่อจะให้มันโฟกัสไปที่จุดใดจุดหนึ่งที่เราต้องการจากนั้นนะครับ กด ตกลงแล้วก็กดอัปโหลดครับ หลังจากนั้นตัวเครื่องจะมีการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็มีการดาวน์โหลดมันจะขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเองมันจะต้องรอสักประมาณน่าจะมีประมาณ 2-3 นาที เพื่อจะทำให้ในเรื่องของ การเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ย ทำงานได้โดยอัตโนมัติ และก็เข้าไปยังตัวของเคสนั่นเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ต้องรอนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณนึงแหละ นอกจากนี้นะครับ พอมันทำเสร็จปุ๊บมันจะต้องมีการ reboot นะครับ ใช้เวลา 30 วินาที ก็จะต้องเป็นการรอเท่านั้น หลังจากนั้นก็คือเมื่อเสร็จปุ๊บมันก็จะสามารถที่จะแสดงผลได้ เช่นตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นรูปกุ้ง นี่แค่นั้นเองครับ แล้วว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยน wallpaper ตามใจจากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ แสดงผลเราสามารถตั้งค่าให้ปรับเวลานะครับ เกินกว่า 30 วินาทีก็ได้นะครับ แต่ว่ายิ่งปรับนานยิ่งแบตหมดเร็วนะครับ สามารถแจ้งเตือน notification นะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่ามีอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะให้ notification แจ้งเตือนได้ แต่ถ้าแจ้งเตือนบ่อยๆระวังแบตหมด แล้วก็มันจะเตือนที่หูฟังบ่อยมากนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของการเช็คว่าหูฟังนั้นพอดีหรือเปล่านะครับ ต้องมีการสวมใส่นะครับ แล้วก็เป็น Smart Talk นะครับ สมมุติว่าเรามีการพูดนะครับ ระหว่างที่เล่นเพลง มันก็จะมีการหรี่เสียงของเพลงลงนะครับ เพื่อให้เราสามารถฟังในบรรยากาศรอบข้างได้ เราสามารถที่จะปรับเรื่องของตัวของเสียงรูปแบบบุคคลที่เราต้องการได้นะครับ ว่าจะเกณฑ์แบบไหน แล้วก็รวมไปถึงระบบ Smart Audio and Video นะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์เกี่ยวกับ Automation แล้วก็รวมไปถึง Gesture Gesture นั่นก็คือในการแตะ tap นะครับ tap นี่คือทางด้านบนของหูฟังนะครับ ด้านบนตรงไหน ด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการสั่งงานนั่นเองครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสวมใส่แล้วก็ลองฟังกันดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไง แล้วก็รวมถึงการใช้งาน Gesture ซึ่งสามารถตั้งค่าตั้งแต่ตัวของ Ambient Sound การเปิดปิดรวมถึงการรับสายนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้โดยทั้งสองฝั่งจะมีค่าไม่เหมือนกัน Audio นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการปรับเรื่องของระบบ LDAC นะครับ สามารถที่จะรองรับกับ LDAC ได้ แล้วก็ปรับเรื่องของ Sound ต่างๆได้ Adaptive EQ นะครับ ก็สามารถที่จะปรับในเรื่องของระบบ Low นะครับ Low Volume EQ นะครับ แล้วก็สามารถจะตั้งเป็นค่าแบบเหมือนกับปรับให้ตัวของ EQ เป็นไปตามอัตโนมัติตามหูของเรานะครับ แล้วก็ Spatial Audio เสียงรอบทิศนะครับ เป็น Personal File นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะข้าม Personal File มาก่อนนะครับ เพราะว่า Personal File นั้นค่อนข้างตั้งค่านานนะฮะ แล้วก็สามารถตั้งค่าตัวของ Voice Aware นะครับ ก็สามารถที่ตั้งค่าได้นะครับ รวมถึงเสียงว่าจะเอาเสียงแบบธรรมชาติ หรือจะเป็นการปรับอะไรต่างๆได้นะครับ Privacy Call นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็นแบบไหนสำหรับไมโครโฟน ตั้งค่าอื่นๆนะครับ เช่นเกี่ยวกับเรื่องของการ relax นะครับ Sound สามารถตั้งค่าได้ตามหาหูฟัง เรื่องของการประหยัดพลังงานอื่นๆเป็นต้นนะครับ ก็เรียกว่าฟังก์ชันเยอะมากๆสำหรับแอปพลิเคชัน JBL Headphone ตัวนี้ครับ นี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานนะครับ โดยเราแกะออกมาจากกล่องหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง เป็นหูฟัง in-ear นะครับ แต่ที่จริงนั้นจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ ก็คือรูปแบบที่เป็นการสวมใส่ธรรมดา รูปแบบที่เป็นแบบนี้นะครับ in-ear แล้วก็เป็นรูปแบบไฮบริดนะครับ ซึ่งเราจะรีวิวในรูปแบบของ in-ear โดยการที่เราใส่ไปปุ๊บนะครับ มันก็จะบอกว่า connected พอ connected เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะสามารถที่จะใช้งานได้เลย โดยจะมีการเช็คในเรื่องของการตรวจสอบว่าเราใส่พอดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะสั่งในเรื่องของการแตะสัมผัสอะไรเงี้ย สามารถที่จะทำงานได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ โดยแต่ละคำสั่งนั้นจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวครับ ก็เรียกได้ว่าตัวของ ที่เป็นการสวมใส่และการใช้งานนั้นถือว่าโอเค ส่วนเสียงนะครับก็ใช้คำว่าเป็น JBL แบบสไตล์ซึ่งทำให้ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดของเสียงนั้นดีนะครับ โดยที่เราสามารถฟังเรื่องของเบสได้ชัดมาก แต่เรื่องของเสียงปกตินั้นถ้าเราปรับ Equalizer ผิดนะครับ มันก็จะทำให้เสียงเบสกลบไปเลย แต่อย่างไรก็ตามครับ คุณสามารถปรับทางตัวของหูฟังได้จากหน้าจอด้านหน้าแบบนี้ ก็จะทำให้เกิดความสะดวกในการใช้งานนั่นเองครับ แล้วก็สามารถเปิดเพลงฟังแบบนี้ได้เช่นเดียวกันครับ โอเค หลายคนก็คงอยากรู้ว่าไมโครโฟนของมันนั้นดีหรือเปล่า เราไปรับชมกันเลยครับ
อันนี้นะครับเป็นหูฟัง JBL Live Beam 3 นะครับ กับสภาพที่อยู่ในห้อง เสียงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเป็นสภาพข้างนอกนั้นจะเป็นอย่างไร
อันนี้นะครับก็เป็นเสียงจากไมโครโฟน JBL Live Beam 3 ครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเราอยู่ในสภาพแบบไม่ใช่สตูดิโอนะครับ เสียงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าถ้ามีการโดนลมนะครับ สังเกตว่ากราฟเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นอยู่ประมาณนึงครับ
แน่นอนครับว่าหูฟังรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกครับมันใช้ไฟได้ดีแค่ เอาใหม่ สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ในตัวของ JBL Live Beam นะครับ ตัวกล่องสามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 48 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังนะครับ คือถ้าเปิด ANC นะครับ ก็อาจจะ drop ลงมาหน่อย แต่ถ้าไม่เปิดนั้นสามารถจะใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 10 ชั่วโมงอย่างสบายๆ ทีนี้ในเรื่องของการชาร์จ นอกจากจะชาร์จผ่าน USB Type C แล้วนะครับ เราสามารถที่จะชาร์จแบบ wireless charge ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะวาง wireless charge ลงไปจะขึ้นไหม นี่ขึ้นนะครับ อันนี้คือขึ้นแล้ว นี่ก็สามารถที่จะ
ชาร์จได้นะครับเนี่ยชาร์จแล้วเรียบร้อยนะครับถ้ากับว่าหูฟังตัวนี้ก็ไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของระบบการชาร์จนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ระบบ wireless charge ชาร์จได้เลยครับ สรุปนะครับหลังจากที่เราได้ทดลองใช้งานหูฟัง JBL Live Beam 3 ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าหูฟังตัวนี้ก็ออกแบบมาเพื่อในการใช้งานที่เรียกได้ว่าครบวงจรในเรื่องของการสั่งงาน ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานจากหน้าจอการสั่งงานจากมือถือ รวมถึงการแตะสัมผัสสั่งงานในต่างๆ ได้ค่อนข้างโอเค มีหลากสีให้เลือกนะครับ แต่โดยหลักๆแล้วจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือสีดำสี ที่เป็นฟ้าๆหน่อยนะครับ สีเขียวและสีชมพู ก็เรียกได้ว่าหูฟังตัวนี้นะครับ ก็เหมาะกับคนที่ต้องการ in-ear แต่อยากมีหน้าจอที่สามารถสั่งงานได้ห้อยง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับรุ่นเดิมแล้วอะรุ่นเดิมนั้นจะไม่ได้มีตัวห้อยนะครับ จะเน้นตัว 2 Pro ที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นนะครับ โอเคสำหรับราคาก็ได้ว่าสูงนะครับ 7,000 กว่าบาท แต่ว่าแลกกับคุณภาพตามสไตล์ JBL แถม Wireless Charge ได้ด้วย นี่คืออีกหูฟังตัวหนึ่งที่เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคนที่อยากใช้งานนานๆ นั่นเองครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/bigblog เช่นเคยครับ